สวัสดีครับทุกทุกท่านที่เข้ามารับชม พบกับช่องบ่าวโดมสีเกตครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวโดมสีเกตนั่นเองนะครับเด้อ ไปชมคลิปกันเลยครับผม ครับอันอสมเพิ่นกสิมา บ่บ่ กสิมาตรวจเบาหวานบ่ครับนี่
ตรวจเบาหวานจ้า
บ่
ไปหาหมูเฮา
ตรวจ ตรวจเบาหวานตรวจโรค
หมูเฮามันนั่นมาก่อนเนาะ
ตัวนี้ก็สร้างน้ำหนักเลย
ตั้งตลอดกันบอก
หกสิบสามแม่น
ใส่
ขนาดกูนี่กูบอกว่ากูกูช่วยเอาเลยหกสิบสาม
น้ำหนักมาพี่ก็ได้
แต่แต่ของผมนี่แปดสิบเลยเด้
กูบ่ได้สร้าง
เอาน้ำหนักมามองนี่ก็ได้
เออให้แม่นแม่นแม่น
มีแต่ของโลก
เออโอ้ยคือคือเออ เบิ่งข่อยสิเบิ่งของข่อยก็นำก่อนน่ะ
สาวกูว่าหกสิบสาม
กูกับสิพ่อๆกัน
แปดสิบสอง
แม่นอยู่บ่
เบิ่งที่ละนั่น
นี่ของเอาเลย
อ้าติโถนะเว้ย
จัง
มันธรรมดาแปดสิบสองว่ะ
จังแล้วบาดนี่
เจ้าบ่
แต่กี้บ่ถึงนี่
เจ้าบ่เขียนข้อมูลนั่น
กินน้ำหวานผู้หลาย
คอยตรวจแล้ว
ไปน้ำกันพวกเจ้าตรวจแล้ว
ฮะ
แล้วตรวจนะไม่เป็นไม่เป็นตรวจ
โอ้ยตัวแล้วอะไรก็แล้วตัวกันน่ะ
ตรวจแล้วแล้วถ้าเขียนข้อมูลนี่
โอ้
ขอเรียบร้อยบ่แล้วจอแล้ว
เรียบร้อย
น้ำตาล
เขียนให้น้ำตาล
อสมครับเพิ่นมาตรวจหาตรวจเบาหวานความดัน
ไม่มีแป้งเขาจดมาหรือบ่ของเรา
บันนี้ค่อย
เก้าสิบสองนี่ผ่านแมันบ่
อันนี้อยู่
เท่าไหร่เท่าไหร่บ่ผ่านร้อยขึ้นบ่หรือเท่าไหร่ร้อยยี่
หน้านี่มีเหรอมีผู้ละคนเหรอ
ร้อยลงผมว่าร้อยลงนี่บ่บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
เอ้า มีส่วนอยู่แต่ว่าแต่น้ำหนักนี่น้ำหนัก
ตรวจอีหยังอยู่
น้ำหนักผมแปดสิบสองเลยเด้
อันนี้นะตู้เพิ่นตรวจเลยเด้โอ้น่ะตู้ใส่ล่ะ เจ้าบ้านให้คอยนี่เออ
เจ้า
อันนี้ยังแต่ของนี่ตรวจ
เราจดไว้ใส่
ขัดขัดเขียนจะซื้อมันก็บ่ได้
กำลังเริ่มมากันครับ
เอิ้นซื้อแน่ล่ะ
ต้องตรวจแล้วก็จังอันนี้เด้อ
อายุจักปีแม่ประสู้อายุจักปี
หกสิบเจ็ด
อันนี้เพิ่นบ่ทันตรวจบ่
เท่าไหร่ก็
หกสิบเจ็ดหกสิบเจ็ด
วัดความดันก่อน
เอาผมก่อนเลยก็ได้
เราคนคนแหลกเขาบ้านคนสองมานั่งขา
ออกมาหน่อย เอ็นเอ็นคือหยังบอกเขาสอนอยู่บ่ เจ๊เจ๊เจ๊ดำมาสอนข่อยแม่ต้นนี้คือหยังนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เขียนให้แล้วเนี่ย
นี่บัตรประชาชน
ไอ้น้ำตาลไผ่
ด้านไปล่ะ
คนได้เงา
เอาคนไหนน่ะเป็นเบาหวานเนาะ
เงาทรงเลยนี่
ชงจังไหนแล้วเป็นเบาหวาน
ความดัน
บ่
หลายปานใด
แล้วรอบเอวด้วยนะรอบเอวรอบเอวรอบเอวเด้อ
ไก่ดำตัวนี้หยัง
ฟังชื่อนามสกุลแล้วก็อายุแล้วก็วันเดือนวันที่ที่เฮาคัดกรองนี่วันที่วันเดือนปีที่เฮาคัดกรองแล้วก็ประชาชนผู้ที่มานี่เออวันที่พวกเรามาคัดกรองวันที่วันนี้วันที่
สิบสี่
สิบเออสิบสี่วันนี้
สิบสี่แล้วก็
ที่อยู่เฮา
ยังมานี่กอง
กลอง
เงาเงาเงาอย่าง
ร้อยสามสิบเจ็ดตัว
กองอย่างนี้
ร้อยสี่สิบกว่าละอย่าง
น้ำตาลน้ำตาลมาลอยซี
ร้อยสี่สิบสามที่หลังเขาคิวนี่เฮ็ดหยัง
จอ
จะเขียนบ่
จอจอจอก่อนเขียนต่างหาก เขียนไว้ในที่ไหนติว
มันมีเขียนอยู่ไอ้จอยอยู่
ปากกามาเขียน
เขียนทั้งอีกวันเขียนทั้งอีกวัน
ร้อย
เขียนเท่านี้บ่เขียนเท่านี้บ่
เอาไปว่างไว้ไหวเอ้ยกล้วย
หนึ่งสามเจ็ด
ก่อนแล้วไปใส่เขา
ปากกาเอ่ยบ่มี
ซื้อได้นางเอาหมอหนึ่งค่ะ
เออนั่นนี่
น้ำหนักเจ็ดสิบสาม
เขียนซื้อน้องไว้นำเพื่อได้ถือไว้
เข้าบ่ทันวัดดอกเขาคิว
วัดแล้วก็แล้วดอกมันก็แล้วไปนอแม่บ่ล่ะก็เขา
ถามจะพวกสูบบุหรี่ก็
เก้าห้าเจ็ดสองเอาซื้อ
อันนี้มัน
แบบคัดกรองสุขภาพ
เจ็ดสิบสาม
ที่นี่
เอามาวัด
หาเดือดได้จะ
วัดวัดวัดอสมครับนี่นี่อสมเพิ่นมาตรวจโรคเบาหวาน ความดัน และก็โรคขาดสารอาหาร
เจ้าจะไปสั่งกิโลอยู่มึงก็ว่าเขาเอว
โรคขาดซับ
เป็นร้อยห้าสิบสาม
ก็เบิ่งในอันนี้ก็ได้ตัว
ห้าสิบ
ในบัตร
เอวแปดสิบเอ็ด
พี่ไม่อยู่พี่
หาเบิ้งหาเบิ้ง
หา
พิษพิษค่ะ
โอ้ยตื่นเต้น
กำบ่สัน
เจ็บบ่เฮ้ย
น้ำตาลน้ำตาลออกยัง
ร้อยสามโอ้ยผ่าน
ร้อยสามพัน
สาม
อร่อยยัง
ไปวัดความดัน
เพราะแน่บัตรสู้ผัดว่าลอยลงนี่จังผ่านนี่ร้อยสามนี่พิจารณาเจากของนี่นี่
ใหญ่ค่ะ
เออบ่
ร้อยสาม
เหลือแต่แอลเนาะ
บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่สิไว้แพ้ใดพี่
เอออาตู
เขาเว้าพี่ว่าปัดสู้ว่าลอยพระลอยลงเพื่อนี้ เจ้าเนี่ยเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบห้าก็สี่สิบสาม
โอ้เจ้าเรียบร้อยแล้วล่ะ ส่วนสูงนี่จำได้ยี่ดอกว่ามีปัญหาดอก น้ำหนักก็
เข้าไปในนี่
เหลือแต่รอบเอวหั่นละ
แปดสิบสอง
อืม
แปดสิบสอง
วัดแต่รอบเอวซื่อๆเด้เนาะ
หกสิบสามกว่าเอาหกสิบสามพอดี เออเพราะว่ามันเกินไปหน่อยเดียว
เก้าสิบสอง
อ่ะ
ว่าสายหนึ่งเขาสื่อมาไว้นี่ไปใส่ ไปใส่บ่
แน่เก้าสิบห้า
ข่อยมาตั้งแต่โดนข่อยคือบ่ทันได้บัตร
เก้าสิบห้าแม่นบ่
จำพอดีนี่เก้าสิบห้า
โอ ตัวพ่อเด้อผมซื้อผ้าเก้าสิบหกรวม เก้าสิบสี่บัดครับบัดหาใส่เก้าสิบห้าบ่พอ
ไปนั่งค่ะเอินบัตรเขียนโมเมน
นิ้วใดวะ
เราฉันก็
ร้อยห้าสิบ
แม่นอยู่บ่
แม่น ไปเอามันในจับซอยบ่ทัน
หนัก
เขียนตัวนี้ไว้แป๊บนึงแน่นี่
น้ำหนัก
เขียนของมึงมันน่ะ
เออเอว
เอวเท่าไหร่
น้ำหนัก
เก้าสิบห้า
น้ำหนักแปดโอ้เจ็ดสิบแปด
เจ้าเจ้าก็บ่อันหาไว้แน่เป็นเอ้ยอสมแนวใดนี่
เอว
บ่พกปากกาไว้แน่
เท่าไหร่
พกพกเทื่อละคนเทื่อละคนนี่แม่ปากกาไว้
จานเด้อบ้าน
เอ้ย เฮ้ นั่นดีว่าอัน
เก้าสิบเก้าบ่เป็นหยังเก้าสิบเก้าเก้าเก้า
เก้าเก้าบ่
ข่อยว่าข่อยเก่า
เอว
เอวเดี๋ยวก่อนเอว
นี่นี่เขียนอันตัวนี้เอาให้ก่อนนี่เก้าสิบห้านี่
เก้าสิบห้า
ไหน
ของผม
ตัวนี้ก็เก้าสิบห้า
อีหยังก็หาอีหยังอีหยัง
เอวเอวเอว
ยายยายยายอันแรกก็เก้าสิบห้า
เอวเก้าสิบห้า
เอ็ดเก้าห้าบ่
เอวเอวเก้าห้า
เอาไป
เอวเขียนไว้ที่เก้าห้าความเอวเอวเอว
ไปกระทง ต่อเขาเอาไป
ความสูงร้อยเจ็ดสิบ น้ำหนัก แปดสิบสาม
พันทางละที่ออกทางละที่
สองร้อยห้าสิบเขียนไว้
น้ำหนักน้ำหนักแปดสิบสาม
กระเลมหัวกระเลม
เออเหลือแต่เหลือแต่น้ำตาลความดันผมวัดเรียบร้อยละ
ทางละเหลี่ยมมันมีเท่าไหร่
โอเค น้ำหนักเหลือแต่น้ำตาลน้ำตาลมันเท่านั้นนี่อยู่
สี่ครบครบครบบ่ครบ ฟันครบบ่ครบ
มา เดี๋ยวน้ำตาลเดี๋ยวจะบอก
ว่าจะได้พันหนึ่งกับสองเหลี่ยม
ฟันก็ออกหมด
เริ่มมาหลายคนแล้วครับ
เขาถามละเอียดแห้ง
พันโยกอยู่ผู้ท่านโยกนะ
บ่มีบ่อยู่
บ่โยก
เป็นกระยานเนาะ
เขาถามเอื้อยเขาถามเบิดมันนั่นเลยบ่
เออเบิ่งที่หลัง
ใส่
เขียนหลายคือหยัง เบิ่งที่หลังน่ะ
ระดับน้ำตาล
อืม
ลดน้ำอันนี้มีหินปูนบ่บ่มีหินปูนบ่ตรวจฟันมีจักซี่โอ้
อืม แมนฟันโยกฟันคูโส
โอ
คูโสก็คือแขวคู่
้ เขา เขาถามละเอียดปานนั้นอันนี้เนาะ
แถวโคกแบบว่ามียังเหลือสองเหลี่ยมเหลี่ยมที่สามมันถอด
แปด
คูโสเขาเอิ้น
โอ้บ่แม่นแปดสิบสี่
แปดสิบสี่
ว่าอยู่
มากันหลายๆแนวอสมบ่ได้เห็นงานหลายคนอยู่นี่
อะไรก็
คือมาหน่อยกันแท้
เรามาหลาย
พามาหลายๆแน่ประกาศมาหลายๆอสมว่างเที่ยวอยู่
สวน
บอกจังนี้บ่ได้ยินนี่บ่เจ้าบอก หูหนวกแนวนั้นล่ะ
สามสิบสองก้อนรอนพอดี ร้อยสี่ร้อยสี่เด้อไพ่สี่
นี่เอาเขียนยังศูนย์หกสองสอง
ร้อยเก้าเก้า
คลิปนี้ก็
นี่สองสองสองเก้าเก้า
แค่นี้ละครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวโดม สีเกดนำนี้นะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ